คงไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้วแหละดูนี่สิ <laughs> ฉันเข้ามาในแมปหนึ่งซึ่งทุกคนไม่น่ารู้จัก ซึ่งเป็นแบบคลายเครียดที่ฉันเข้ามาแล้ว ฉันก็ไปเหวี่ยงตรงเนี้ย นี่สิ เพื่อไม่นั่งเลย ดูนะ ตอนแรกมันยังปกติอยู่ เดี๋ยวพอนานๆไป กดแข็งปุ๊บ มันกลายเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย นั่นกระบองเพชรนี่ แล้วทำไมฉันควบคุมตัวเองยากจัง เฮ้ย ฉันจะเล่นนี่ แบบคลายเครียดดีๆ <laughs> เฮ้ย อย่าสายไปสายมาดิ โอเค ได้เวลารีสปาว ลาก่อน บิน บิน อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดู แปะ โอเค ก่อนอื่นเลยฉันเป็นตัวตนที่มาจากอนาคต หรือเอาง่ายๆคือฉันลงคลิปนี้เสร็จแล้ว แล้ว ฉันจะถึงมาอธิบายอย่างนี้ได้ แต่เดี๋ยวอีกไม่นานคงจะไปกินข้าวแล้วแหละ เพราะว่าได้ยินเสียงรถนั่นหรือเปล่าล่ะ แล้วคือมันจะมีช็อตเด็ดๆด้วย ดูให้จบกันก็แล้วกันนะ ถ้าอยากดูมันจบ มันจะมีช็อตเด็ดๆ เอาล่ะ เสียเวลามามากแล้ว มันจะยิ่งทำให้ฉันเสียเวลาเยอะกว่านี้อีก เพราะงั้นก็นั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะและให้มันรันต่อเลยก็แล้วกัน และที่ฉันสามารถมาพูดอย่างนี้ได้ เพราะว่า ก็ไม่สิ ฉันจะบอกมาอีกครั้งทำไมโอ๊ย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รันต่อ แปะ เป็ด ไป ฮะ ฉันอยู่ในคลิปวิดีโอแหละ อาจจะได้เห็นฉากแบบนี้บ่อยนักมากก็ได้ แต่ ให้มันรันไปต่อเถอะ ไข่ไว้ก่อนนะ เฮ้ย ใครมันมาอะไรแถวนี้ ไม่ตก โอเค ฉันต้องไปรดน้ำต้นไม้แล้วเพราะงั้นลาก่อน
มาไปนี่ฉันไม่ได้
เออฉันเพิ่งคิดได้ แล้วทำไมมันเคลื่อนที่โดยระยะทางที่เร็วโคตรเลยวะ เฮ้ย นี่ นี่ อันนี้คืออะไรวะ กล่อง กล่อง แล้วเอากล่องมาให้ค่ะ อ้าวมันคือไอ้รถ ไปเอาไปเดี๋ยว เอ้าเล่นจนลืมไปเลยว่าเรากำลังอัดวิดีโออยู่ นี่ทำให้ตัวงอเลยเนี่ย นี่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  เดี๋ยว นี่ไง นี่ก็สโลว์เกินนะ รีเซ็ตไปเลย What the hell? โอ้ยมันก็ควบคุมยากไป โอ้ย ดูมันดี ฟอร์ด <laughs> ฉันกลายเป็นแบบนี้แล้ว เย้ วิ่ง อ้าว ไปเลย What the hell? เฮ้ย นี่มันรถเลยเนี่ย นี่มีเครื่องเล่นที่เรายังไม่เคยเล่นนะ เกมระบายความเครียดอย่างแรง นี่แหละมันอยากให้ระบายความเครียดจริงๆเว้ย แล้วเราจะเข้าไปทางไหนวะ เฮ้ย พี่เข้าไปยังไงอะพี่ โอเค เป็นไง ตัวขาครึ่งเลย เฮ้ย มาดิ เอ้ย ไม่ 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 ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้นนะนะ เบอร์ 3 ไปเลย ขอดูสภาพร่างกายเดี๋ยวดิ เนี่ย แค่นี้เองอะ โอ้โห แย่ว่ะ โอเค เราบิดไปบิด What the hell? เห็นขามา What the hell? Oh, hell no.
ในสระน้ำมันน่าคืออะไร เอ้ยจะเข้าไปยังไงอ่ะอยากเข้าไปอ่ะ What the hell เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม นี่เป็นไงกลายเป็นปลาเลย ไปขึ้นไปเลย นี่มันอะไรวะเนี่ย เอ้ยกดวิ่งสิก็ว่าทำไมช้าๆ What the heck เอ๊ะเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอ๊ะมันไม่ให้ฉันเข้าไป คิดอะไรแปลกๆมาแล้ว ฮะ ตัวฉันมันหายไปอีกแล้ว เออ มันไปอยู่นู่น ลาก่อนโลกที่โหดร้าย โอ้ เรารีเซ็ตได้แล้วเนี่ย พอหยุดวิ่ง เออ แล้วฉันจะเก็บอีกอันนึงไปยังไงเนี่ย โอ้ ไม่ต้องเก็บแล้ว ไอ้พวกนี้นี่มันอันธพาลจริงๆเลย โอ้ฉัน มา12 นาทีแล้วเหรอเนี่ย ยาวมาก รู้แล้ว เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โอเค แค่นี้ ฮะ อะไรเนี่ย เข้าใจเลยอ่ะ โอ้ โอ้ เราจะเอาให้ไกลที่สุดนะ ไกลกว่านี้ อีก อีกนิดนึง ไปอีก เอาอีกรอบ อีกที ไอ้มันจะเป็นวงกลมแล้ว เป็นวงกลม เย้ไม่ มันไม่เป็นวงกลม ไป เย้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเหวี่ยง เหวี่ยงแรงขึ้น แรงขึ้น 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 ดูสิมันจะแรงไปถึงไหน ฉันไม่รู้ว่าตัวเลขด้านบนมันคืออะไร แต่มันขึ้น 200 แล้ว ดูนั่นสิ เอาอีก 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 ว้าว ว้าว เป็นไง ลอยได้ เออ ไปเลย เฮ้ย นี่ก็เร็วเกิน เอ๊ะ อ้าว เฮ้ย แล้วอันนั้นคืออะไร อะไรวะ เออ แต่ไม่รู้แหละ แต่ที่แน่ๆ อันนี้มันสุดละ ขอเล่นอีกทีนึงก่อนที่จะจบคลิปอะนะ อู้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  ลอยไปด้วยเหรอวะ ติ๊ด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  เฮ้ย แน่จริงพวกแกก็มาสิ กับระเบิด โอเค ปิดคลิปกันแค่นี้แหละ เพราะงั้นลาก่อน